สวัสดีครับวันนี้หมีซีดมาชวนทำผัดวุ้นเส้นแบบคลีนๆกันนะครับนี่เลยขั้นตอนแรกเราก็ทำการผัดหมูกับน้ำแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อให้หมูสุกนะครับ และเมื่อหมูสุกแล้วนะครับก็เทน้ำออกนะครับ นี่แล้วเราก็ใส่ผักแช่แข็งลงไปเป็นผักสามสีนะครับมีแครอทถั่วลันเตาแล้วก็ ข้าวโพดนะครับนี่เราก็ผัดคลุกเคล้าไปเลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผักจะนิ่มนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่วุ้นเส้นของเราลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้า จากนั้นปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับน้ำตาลทรายแล้วก็ซอสปรุงรสครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปใส่เต้าหู้ไข่นะครับแล้วก็มะเขือเทศลงไป จะบอกว่าเต้าหู้ไข่นี่ตอนนี้มีหลายรสมากเลยนะมีผักขมด้วยมีแครอทมีข้าวโพดอะไรอย่างนี้ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยจากนั้นใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับวุ้นเส้นของเราก็จะหอมกลิ่นกระเทียมเจียวมากๆเลยนะครับผมใช้เป็นกระเทียมเจียวแบบแห้งนะครับไม่มีน้ำมันนะ ผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับตักใส่กล่องครับเอาไว้ ทานพรุ่งนี้ นี่ครับ ควันขึ้นหน้าตาน่ากินมากๆกลิ่นหอมด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูผัดวุ้นเส้นแบบคลีนๆนะครับทำง่ายๆนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของหมีซีดด้วยนะ ฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปมาใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ